สัปดาห์แรกของเดือนเมษายน ห้าราศีนี้ถือว่ามีดวงการเงินที่ดี มีเกณฑ์ที่ท่านจะได้รับทรัพย์รับโชคในช่วงอาทิตย์นี้ สำหรับอาทิตย์แรกของเดือนเมษายน ถือว่าเป็นอาทิตย์ที่มีความสำคัญ เป็นอาทิตย์ที่เข้าสู่เดือนแห่งการเปลี่ยนพุทธศักราช ก็ถือว่าในช่วงนี้ดวงชะตาของหลากหลายราศีค่อนข้างที่จะมีการเปลี่ยนแปลง หรือในบางราศีก็เริ่มที่จะมีการขยับ เริ่มที่จะมีการเปลี่ยนแปลงของดวงชะตา ต้องบอกเลยว่าห้าราศีที่จะกล่าวถึงนี้ มีเกณฑ์จะรับทรัพย์ มีเกณฑ์จะรับโชค ถือเป็นราศีดวงดีประจำสัปดาห์ ห้าราศีนั้นจะมีราศีใดบ้าง ราศีที่ห้าที่มีดวงดีประจำสัปดาห์เป็นลำดับที่ห้า ราศีเมษ ต้องบอกเลยว่าราศีเมษนั้นในสัปดาห์แรกของเดือนเมษายน ท่านมีเกณฑ์ดวงที่ดี ท่านจะพบเจอกับสิ่งที่จะเข้ามาทำให้ท่านนั้นมีโชคมีลาภ ไม่ว่าจะเป็นแค่เรื่องโชคลาภ แต่จะเป็นเรื่องการงาน หรือแม้แต่การที่ท่านติดต่อประสานงานอะไรก็แล้วแต่ ในช่วงถัดจากนี้ไป หนึ่งอาทิตย์นี้ ท่านจะพบเจอกับความสะดวกสบาย จะมีคนคอยเคลียร์ทางให้ท่าน ก็ถือว่าชาวราศีเมษไม่ว่าจะเป็นการงาน หรือแม้แต่ดวงชะตาด้านโชคลาภ ค่อนข้างที่จะมีเกณฑ์ดวงที่ดี หนึ่งอาทิตย์นี้จะมีความพิเศษซ่อนอยู่ในดวงชะตาของท่าน ไม่ว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงทาย ท่านก็มีเกณฑ์ที่มีดวงเหนือดวง ท่านก็มีเกณฑ์ที่จะชนะ มีเกณฑ์ที่เข้าไปอยู่ในฝั่งที่สมปรารถนา ก็ต้องบอกชาวราศีเมษเลยว่า ดวงของชาวราศีเมษประจำสัปดาห์ ถือว่ามีเกณฑ์ดวงที่ดีอย่างมาก ดวงชะตาของชาวราศีเมษจึงถูกเข้ามาอยู่ในอันดับที่ห้า อันดับที่สี่ ราศีกัน ต้องบอกเลยว่าในช่วงหนึ่งอาทิตย์แรกของเดือนเมษายน ดวงชะตาของชาวราศีกันนั้น ถือว่าไม่ธรรมดา ความพิเศษ ความแตกต่าง ความแปลกใหม่ ทุกอย่างซ่อนอยู่ในดวงชะตาของท่าน หนึ่งอาทิตย์นับจากนี้ ทุกอย่างจะกำเนิดเกิดมาให้ท่านมองเห็น จะเกิดมาให้ท่านพบเจอ เรียกได้ว่าไม่ว่าท่านจะไปทางใด ท่านก็มีเกณฑ์จะพบเจอกับคนที่ให้โชคให้ลาภกับท่าน หรือแม้แต่ตัวท่านจะมีความนึกคิด หรือแม้แต่ลางสังหรณ์ต่างๆ ในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะทำให้ท่านนั้น พบเจอกับคำว่าโชคลาภ พบเจอกับเงินทอง ไม่ว่าท่านจะทำอะไรในช่วงนี้ ค่อนข้างที่จะอยู่ในช่วงดวงเหนือดวง มือซ้ายก็จะหยิบเงิน มือขวาก็จะหยิบทอง ทุกอย่างจะเป็นไปอย่างที่ท่านนึกคิด นอกจากดวงด้านโชคลาภที่ดี ดวงการงานที่จะทำเงินทำทองให้ท่านนั้น ก็ถือว่าในช่วงอาทิตย์แรกนั้นดีอย่างมาก ท่านจะพบเจอกับโอกาสที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างรายได้ต่างๆ ก็ขอให้ท่านรับโอกาสพิเศษนั้นไว้ และทำอย่างสุดความสามารถ เชื่อว่าท่านจะสามารถสร้างจุดเริ่มต้นหรือสร้างก้าวแรกในการทำเงินทำทองได้นับจากนี้ ชาวราศีกันดวงชะตาของท่านจึงถูกจัดให้เข้ามาอยู่ในอันดับที่สี่ อันดับที่สาม ราศีมีน ต้องบอกเลยว่าราศีมีนนั้นเป็นราศีที่อยู่ในเกณฑ์ที่หัวแถวอยู่ในเกณฑ์ที่ดี เป็นราศีที่จะมีโชคมีลาภอยู่ตลอด ไม่ใช่แค่ช่วงอาทิตย์นี้ แต่ในระยะยาว ชาวราศีมีนนั้นก็เกาะกลุ่มอยู่ในหัวแถว ก็ต้องบอกเลยว่าชาวราศีมีนนั้นมีความพิเศษเกิดขึ้นกับตัวท่านภายในอาทิตย์นี้อย่างแน่นอน ไม่ว่าท่านจะได้โชคลาภจากคนที่อยู่รอบตัว ลูกๆหลานๆ ลางสังหรณ์ต่างๆ หรือแม้แต่ความฝัน มีเกณฑ์ที่จะทำให้ท่านได้พบเจอกับโชคลาภ เรียกได้ว่าอาทิตย์นี้จะเป็นอาทิตย์ที่ท่านทำเงินทำทองได้ และการงานของชาวราศีมีน ก็ต้องบอกเลยว่าในช่วงนี้ท่านเริ่มจะจับทิศทางของงานท่านถูก หรือแม้แต่ท่านจับชิ้นงานจับงานอะไรสักอย่าง ตอนนี้กำลังเข้าที่เข้าทาง กำลังสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำ สร้างรายได้ที่งดงามให้กับตัวท่านอยู่ ก็ขอให้ท่านพยายามต่อไป ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติม เรียกว่าความก้าวหน้าของท่านไม่หยุดอยู่เพียงแค่นี้แน่นอน ชาวราศีมีน ดวงการงาน ดวงการเงินของท่านค่อนข้างที่จะจับมือไปพร้อมกัน เรียกได้ว่างานดีเงินก็เด่น โชคลาภก็ตามมาด้วย ดวงชะตาของชาวราศีมีนนั้นเป็นราศีพิเศษ เรียกได้ว่าเป็นราศีที่มีเกณฑ์จะหยิบเงินถุงเงินถังได้ในอาทิตย์นี้ ดวงชะตาของชาวราศีมีนจึงถูกจัดให้เข้ามาอยู่ในอันดับที่สาม อันดับที่สอง ราศีกรกฎ ต้องบอกเลยว่าอาทิตย์แรกของเดือนเมษายน เป็นอาทิตย์ของชาวราศีกรกฎ มีเกณฑ์ที่ท่านจะตั้งหลักตั้งตัว นี่คืออาทิตย์ที่ท่านจะเป็นจุดเริ่มต้นของความมั่นคง ไม่ว่าท่านจะทำอะไรนึกคิดอะไร ในอาทิตย์นี้ท่านจะมีเกณฑ์ได้ลงมือทำ ได้จับได้สัมผัสอย่างแท้จริง ก็ถือว่าผลลัพธ์ที่ท่านจะได้กลับมานั้น ถือว่าเป็นผลลัพธ์ที่ดี มีเกณฑ์ที่ท่านจะสามารถพบเจอกับช่องทางที่เพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว เพิ่มรายได้ให้กับตัวท่าน ก็ถือว่าชาวราศีกรกฎในช่วงนี้ การงานถือว่าเด่นอย่างมาก การงานจะนำพาไปสู่การที่ท่านจะหาเงินหาทองเข้ากระเป๋า หรือแม้แต่ด้านโชคลาภก็ตาม ชาวราศีกรกฎถือว่าเป็นราศีม้ามืด เป็นราศีที่มีเกณฑ์จะได้โชคลาภ มีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากความไม่ตั้งใจ ก็ถือว่าเป็นเงินฟลุกๆเป็นเงินพิเศษเป็นเงินส้มหล่น มีเกณฑ์จะเข้ามาหาชาวราศีกรกฎได้ในเร็ววันนี้หรือเป็นไปได้นั้นชาวราศีกรกฎก็จะได้ภายในอาทิตย์นี้ ก็ถือว่าดวงอาทิตย์แรกของชาวราศีกรกฎนั้นไม่ว่าจะเป็นด้านการงานการเงินด้านโชคลาภทั้งสามอย่างพร้อมจะวิ่งเข้ามาหาชาวราศีกรกฎ ก็ต้องบอกเลยว่าชาวราศีกรกฎนั้นในช่วงอาทิตย์แรกของเดือนเมษายน ท่านจะมีเงินเต็มมือมีเงินเต็มกระเป๋าอย่างแน่นอน อันดับที่หนึ่งซึ่งถือว่าเป็นดวงชะตาที่มีเกณฑ์ดวงที่ดีจึงถูกจัดเข้ามาอยู่ในอันดับที่หนึ่ง อันดับที่หนึ่งประจำสัปดาห์แรกของเดือนเมษายน ราศีพิจิก ต้องบอกเลยว่าดวงชะตาของชาวราศีพิจิกนั้นครบเครื่องจริงๆเป็นราศีที่มีความโดดเด่นในทุกๆด้าน นอกจากตัวของชาวราศีพิจิกที่มีพื้นฐานเกณฑ์ดวงที่ดีแล้ว หลายๆสิ่งที่อยู่รอบตัวท่านไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือแม้แต่สิ่งลี้ลับเจ้าที่เจ้าทาง ทุกอย่างต่างอุปถัมภ์ต่างค้ำดวงท่านอยู่ในตอนนี้ ก็ถือว่าเกณฑ์ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกนั้น อยู่ในช่วงดวงขึ้นอยู่ในช่วงมือขึ้น หยิบจับอะไรทำอะไรค่อนข้างที่จะไปในทิศทางที่ดี ชาวราศีพิจิกในช่วงถัดจากนี้ไป หากท่านเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นมานะ พยายามทำอะไรก็ทำอย่างเต็มที่ไม่ใช่ทำอย่างเล่นๆไม่ใช่ทำอะไรแบบไม่จริงจัง เชื่อว่าท่านจะสามารถตั้งหลักปักฐานเชื่อว่าท่านจะเข้าไปอยู่ในผลลัพธ์ที่สมปรารถนาสมหวังมีเกณฑ์ในปีนี้ท่านจะพบเจอกับคำว่าเศรษฐีกับคำว่าร่ำรวย ก็ถือว่าอาทิตย์แรกของเดือนเมษายนนั้นจะเป็นอาทิตย์แรกที่สร้างจุดเริ่มต้นใหม่ๆให้กับชาวราศีพิจิก ก็ถือว่าชาวราศีพิจิกนั้น เป็นราศีของแท้อย่างแน่นอน สำหรับการทำนายการพยากรณ์การจัดอันดับดวงชะตานั้นทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ทั้งหมดอ้างอิงมาจากตำราของวิชาทางช่องคืนวันโกนเท่านั้น ดวงชะตาของคนเรานั้นจะดีหรือไม่ดีส่วนหนึ่งก็ต้องขึ้นอยู่กับการกระทำของตัวเราด้วย หากเราคิดดีทำดีพูดดีเราก็จะพบกับหนทางที่ดีพบเจอกับเส้นทางการเดินที่ดีที่เป็นมงคล ก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในสิ่งที่คิดในสิ่งที่หวังในสิ่งที่ตั้งใจ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ